ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของหนูน้อยคนหนึ่งนะคะ ที่มีทรงผมเท่ไม่เบาเลยค่ะ หนูน้อยคนนี้มีชื่อว่าจูเนียร์ ค็อกซ์นูนะคะ มีอายุเพียง เก้า สัปดาห์เท่านั้นค่ะ แต่สามารถเรียกความสนใจจากผู้พบเห็นได้อย่างมาก เนื่องจากเขามีผมที่ดกและตั้งชัน แม่ของหนูน้อยซึ่งเป็นช่างทำผมบอกว่าหลังจากอาบน้ำสระผมแล้ว เธอต้องใช้ไดร์เป่าผมให้กับเขาเพราะมันทั้งดกและหนา ทุกครั้งที่หนูน้อยจูเนียร์ออกจากบ้านก็จะมีแต่คนเหลียวมองด้วยความแปลกใจ แม่ของเขาบอกว่าเวลาไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละสัปดาห์ต้องใช้เวลาถึง สอง ชั่วโมงค่ะ แทนที่จะเสร็จภายใน สี่สิบ นาทีเท่านั้น เพราะว่ามีคนจำนวนมากเข้าไปทักทายลูกชาย และดูเหมือนกับว่าหนูน้อยคนนี้จะรู้ว่าตัวเองมีทรงผมที่เป็นจุดสนใจของผู้คนนะคะ ดังนั้นเขาจะร้องไห้ทุกครั้งที่แม่เอาหมวกมาสวมไว้ค่ะ หนูน้อยจูเนียร์เกิดที่โรงพยาบาลไบรตันเจเนอรัลเมื่อวันที่ สามสิบ สามสิบ กรกฎาคม ด้วยน้ำหนักตัว สี่จุดห้า กิโลกรัม และมีชื่อเล่นว่าเบบี้แบร์ค่ะ แม่ของเขาบอกว่าเธอคาดไม่ถึงว่าลูกจะผมดกขนาดนี้ จนกระทั่งอาบน้ำให้เขาครั้งแรกนะคะ แม่พยายามผดุงครรภ์และเจ้าหน้าที่อนามัยจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะหลุดร่วงไปเอง เมื่อศีรษะของเขาเสียดสีกับที่นอน แต่มันกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ ผมของจูเนียร์กลับดกขึ้นเรื่อยๆ มีคนแนะนำให้เธอตัดนะคะ แต่เธอก็ตัดสินใจปล่อยไว้แบบนี้ เพราะมันดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครดีค่ะ